การเปลี่ยนแปลงของสังคมไทยยุคสงครามเย็น ยุคโลกาภิวัตน์ และยุคดิจิทัล
หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ได้เกิดภาวะสงครามเย็นอันเป็นผลมาจากการแข่งขันด้านการเมือง เศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยี และกำลังอาวุธระหว่างสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต ในภูมิภาคต่างๆทั่วโลก โลกถูกแบ่งออกเป็นสองค่ายคือค่ายเสรีและค่ายคอมมิวนิสต์ มหาอำนาจทั้งสองฝ่ายพยายามเข้ามาแทรกแซงการเมืองในภูมิภาคต่างๆ จนนำไปสู่วิกฤตการณ์การต่อสู้อันเนื่องมาจากความขัดแย้งเรื่องอุดมการณ์ทางการเมืองและเนื่องจากสหรัฐอเมริกาให้ความช่วยเหลือประเทศไทยจนเปลี่ยนสถานะเป็นผู้ชนะสงคราม ไทยจึงเลือกให้การสนับสนุนสหรัฐอเมริกาในสภาวะสงครามเย็น อันเป็นผลให้สหรัฐอเมริกาเข้ามามีอิทธิพลต่อไทยทั้งด้านการเมืองและเศรษฐกิจสังคม หนึ่ง การเข้าเป็นสมาชิกขององค์การระหว่างประเทศ ภายหลังจากที่ฝ่ายคอมมิวนิสต์นำโดยโฮจิมินห์ได้รับชัยชนะในสงครามกอบกู้เอกราชของเวียดนาม ทำให้สงครามเย็นแผ่เข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เมื่อสหรัฐอเมริกาขยายบทบาททางทหารเข้ามาด้วยการจัดตั้งองค์การสนธิสัญญาป้องกันร่วมกันแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีสมาชิก แปด ประเทศ ได้แก่ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ ไทย ฟิลิปปินส์ และปากีสถาน ปัจจุบันไทยได้เข้าเป็นสมาชิกขององค์การระหว่างประเทศทั้งในระดับภูมิภาคและระดับโลก นับว่าเป็นการเสริมสร้างบทบาทและปกป้องผลประโยชน์ของไทยในระดับนานาชาติ สอง นโยบายอยู่ร่วมกันอย่างสันติกับประเทศอินโดจีน เมื่อคอมมิวนิสต์ประสบชัยชนะในเวียดนาม ลาว และกัมพูชา ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ไทยต้องปรับเปลี่ยนนโยบายอยู่ร่วมกันอย่างสันติกับประเทศเพื่อนบ้านอินโดจีน ภายหลังที่เวียดนามรุกรานกัมพูชาโดยสนับสนุนให้เฮงสัมรินขึ้นปกครองกัมพูชาและขับไล่เขมรแดงหลบหนีมาอยู่ตามป่าชายแนวชายแดนไทยกัมพูชา ระยะนี้ไทยปรับตัวโดยร่วมมือกับอาเซียนเพื่อเรียกร้องและกดดันให้เวียดนามถอนทหารออกไปจากกัมพูชา โดยไทยและอาเซียนได้สร้างแนวร่วมกับประเทศมหาอำนาจ เช่น สหรัฐอเมริกา สา สาธารณรัฐประชาชนจีน ญี่ปุ่น และยุโรปตะวันตก สาม นโยบายผูกมิตรกับประเทศตะวันตก ในยุคสงครามเย็นไทยได้ผูกมิตรกับประเทศตะวันตกโดยมีสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำ นโยบายต่างประเทศของไทยในระยะนี้คือการต่อต้านคอมมิวนิสต์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสหรัฐประชาชนจีน ต่อมาเมื่อเกิดความขัดแย้งระหว่างจีนกับรัสเซีย และจีนหันมาปรับความสัมพันธ์กับสหรัฐอเมริกา ไทยจำเป็นต้องปรับนโยบายโดยงดความใกล้ชิดกับสหรัฐอเมริกาและเรียกร้องให้สหรัฐอเมริกาถอนฐานทัพจากไทย และหันไปสถาปนาความสัมพันธ์กับจีนและเริ่มให้ความสำคัญกับสหภาพโซเวียต ขณะเดียวกันมีการสถาปนาความสัมพันธ์กับลาว กัมพูชา และเวียดนาม สี่ นโยบายการทูตเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจ หรือการทูตรอบทิศทางในปี พ.ศ. สอง พันห้าร้อยยี่สิบแปด ประเทศไทยได้ปรับตัวโดยนำการทูตเชื่อมโยงกับเศรษฐกิจ ชักชวนให้นักธุรกิจมาลงทุนในประเทศและประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ชาวต่างประเทศมาท่องเที่ยวและลงทุนเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งการลงทุนของญี่ปุ่น ขณะเดียวกันไทยได้เปรียบดุลการค้าจากสหรัฐอเมริกาจึงถูกสหรัฐอเมริกาใช้มาตรการกีดกันทางการค้า ห้า นโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า หรือนโยบายอนุภูมิภาคนิยม ภายหลังการล่มสลายของสหภาพโซเวียต สงครามเย็นยุติลง ไทยหันมาร่วมมือกับประเทศอินโดจีน โดยประกาศนโยบายเปลี่ยนสนามรบเป็นสนามการค้า เพราะเห็นโอกาสที่จะพัฒนาให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของเศรษฐกิจในภูมิภาคนี้ ในรูปของความร่วมมืออนุภูมิภาคหรือความร่วมมือสี่เหลี่ยมเศรษฐกิจ ทางภาคเหนือมีไทย พม่า จีน และลาว ต่อมาขยายเป็นห้าเหลี่ยมเศรษฐกิจ มีไทย พม่า บังคลาเทศ อินเดีย ศรีลังกา และหกเหลี่ยมเศรษฐกิจ มีจีน พม่า ไทย ลาว กัมพูชา และเวียดนาม ส่วนทางใต้คือความร่วมมือสามเหลี่ยมเศรษฐกิจ มีไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย ในขณะเดียวกันไทยพยายามจะใช้โอกาสในการเปิดประตูสู่อินโดจีน โดยมีเป้าหมายหลักคือ อินโดจีน พม่า และอาเซียนในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ไทยได้ผลักดันให้มีการจัดตั้งเขตการค้าเสรีอาเซียน ต่อมาเป็นการปรับตัวของไทยในยุคโลกาภิวัตน์ ภายหลังสงครามเย็นยุติลง สหรัฐอเมริกากลายเป็นผู้นำเพียงผู้เดียว และสหรัฐอเมริกาได้ประกาศระเบียบโลกใหม่ คือระบอบประชาธิปไตย การค้าเสรี การเคารพสิทธิมนุษยชน และการปกป้องสิ่งแวดล้อม สถานการณ์เปลี่ยนแปลงของเศรษฐกิจในภูมิภาคและในโลก และการแข่งขันที่ไร้พรมแดน เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไทยต้องมีการปรับตัวเพื่อกอบกู้วิกฤต การปรับตัวที่สำคัญมีดังนี้ หนึ่ง
การปรับตัวของไทยทางด้านสังคม กระแสโลกาภิวัตน์และระเบียบโลกใหม่ที่เน้นเรื่องการค้าเสรี ส่งผลให้ระบบเศรษฐกิจโลกมีความเชื่อมโยงกัน การแพร่ขยายอิทธิพลทางด้านการค้าของบริษัทข้ามชาติได้เข้ามาทำลายธุรกิจขนาดย่อมภายในประเทศ สภาวะสถานการณ์ดังกล่าวทำให้ไทยต้องปรับตัวเพื่อเพิ่มศักยภาพแห่งการแข่งขัน การปรับตัวทางสังคมที่สำคัญมีดังนี้
หนึ่งจุดหนึ่ง การปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์การพัฒนาตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ แปด แสดงให้เห็นจุดเปลี่ยนของยุทธศาสตร์การพัฒนาที่หันมาให้ความสนใจเรื่องการพัฒนาแบบยั่งยืน และมียุทธศาสตร์ที่สำคัญคือเน้นการพัฒนาคน โดยถือว่าคนคือทรัพยากรที่สำคัญของชาติที่เรียกว่าทรัพยากรมนุษย์ การรักษาทรัพยากรและสิ่งแวดล้อม การส่งเสริมระบบประชาธิปไตยแบบมีส่วนร่วม การกระจายอำนาจจากส่วนกลางสู่ท้องถิ่น โครงการสร้างความเข้มแข็งให้แก่องค์กรท้องถิ่น การสร้างประชารัฐ หนึ่งจุดสอง ปรับยุทธศาสตร์การพัฒนาท้องถิ่น โดยให้ความสำคัญกับคนในท้องถิ่น การพัฒนาจะต้องเกิดจากการต้องการของชาวบ้านเพื่อประโยชน์ของชาวบ้านเอง ดังคำพูดที่ว่าคำตอบอยู่ที่หมู่บ้าน ยุทธศาสตร์การพัฒนานี้มีหลักการสำคัญ ห้า ประการคือ หลักการพึ่งพาตนเอง ซึ่งมีหลักการสำคัญคือการพออยู่พอกิน ปรับเปลี่ยนวิธีการผลิต จากเพื่อการพาณิชย์เป็นการผลิตเพื่อยังชีพโดยมีเป้าหมายเพื่อกินเพื่อใช้ เมื่อมีส่วนเกินจึงนำออกขายและการต้องการกระจายการผลิตในครัวเรือนเพื่อลดความเสี่ยงและเพิ่มความมั่นคงแห่งชีวิต พัฒนาบนพื้นฐานของวัฒนธรรมชุมชน ให้ความสำคัญกับภูมิภาคชาวบ้าน รวมกลุ่มเพื่อจัดตั้งองค์กรชุมชนหรือองค์กรชาวบ้าน เพื่อสร้างความเข้มแข็งและอำนาจต่อรองของภาคประชารัฐ หนึ่งจุดสาม การปรับตัวของไทยตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ เก้า พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ เก้า ที่นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญานำทางที่มีจุดเน้นคือ การดำเนินการในทางสายกลาง ให้ก้าวทันโลก ความพอเพียงที่เน้นการผลิตและการบริโภคบนความพอประมาณและความมีเหตุผล ความสมดุลและการพัฒนาอย่างยั่งยืน เป็นการผลิตเป็นองค์กรรวมมีความสมดุลระหว่างการแข่งขันจากโลกาภิวัตน์และกระแสท้องถิ่นนิยม มีความหลากหลายในโครงการสร้างการผลิต มีการใช้ทุนที่มีอยู่ในสังคมให้มีประสิทธิภาพสูงสุด ไม่ทำลายทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ไม่ทำลายวัฒนธรรมและภูมิปัญญาที่ดี หนึ่งจุดสี่ การปฏิรูปการศึกษา การศึกษาเป็นกลไกสำคัญในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพเพื่อให้สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างรู้เท่าทันโลก การปรับตัวทางด้านการศึกษาที่สำคัญคือ หนึ่งจุดสี่จุดหนึ่ง การกำหนดสิทธิด้านการได้รับการศึกษาของประชาชน รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ มาตรา สี่สิบสาม ได้กำหนดสาระเกี่ยวกับการศึกษาว่าบุคคลย่อมมีสิทธิเสมอกันในการรับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีที่รัฐบาลจะต้องจัดให้อย่างทั่วถึง และมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่าย หนึ่งจุดสี่จุดสอง การออกพระราชบัญญัติการศึกษาชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อปฏิรูปการศึกษาโดยมีจุดมุ่งหมายเพื่อผลิตคนให้สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศ ผลิตคนให้มีความรู้และทักษะเฉพาะด้านที่สำคัญคือทักษะด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ ภาษาอังกฤษ ปฏิรูปวิธีการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ฝึกให้คิดเป็นทำเป็นและแก้ปัญหาเป็น โดยมีเป้าหมายเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่งและมีความสุข สามารถปรับตัวเข้ากับสังคม สิ่งแวดล้อม รู้เท่าทันโลก และอยู่ได้อย่างมีความสุข สอง การปรับตัวของไทยทางด้านเศรษฐกิจ กระแสโลกาภิวัตน์อันเป็นผลมาจากความก้าวหน้าของเทคโนโลยีสารสนเทศ ระเบียบทางด้านเศรษฐกิจที่เน้นเรื่องการค้าเสรี ทำให้ระบบเศรษฐกิจเชื่อมโยงกัน การเคลื่อนย้ายการผลิตและการลงทุนข้ามชาติ เพื่อให้ธุรกิจขนาดใหญ่และมีความพร้อมในการแข่งขันสูง เข้ามาแข่งขันกับธุรกิจภายในประเทศ ส่งผลให้ธุรกิจภายในประเทศที่มีทุนน้อยไม่สามารถแข่งขันได้ ปัจจุบันการแข่งขันทางด้านการค้าได้ทวีความรุนแรงประเทศต่างๆ มีการกีดกันการค้าโดยใช้มาตรการต่างๆ เช่น การกำหนดมาตรการมาตรฐานสินค้า มาตรฐานแรงงาน การรวมกลุ่มเศรษฐกิจตามภูมิภาคต่างๆของโลก เพื่ออำนาจต่อรองและเพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน สถานการณ์การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวส่งผลกระทบต่อสังคมไทย ที่สำคัญคือการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ และลุกลามจนกลายเป็นวิกฤตเศรษฐกิจแห่งเอเชีย วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้ไทยต้องปรับตัวทางด้านเศรษฐกิจ ด้วยการปฏิรูปครั้งสำคัญทั้งด้านการเมืองสังคมและเศรษฐกิจ สองจุดหนึ่ง การปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์การพัฒนา จากการพึ่งพิงต่างประเทศมาเป็นการพัฒนาที่เน้นการพึ่งตนเอง โดยการนำแนวทางพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาประยุกต์ใช้ในการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชน โดยมีหลักการพัฒนาทางความคิดดังนี้ เศรษฐกิจพอเพียงหมายถึง เศรษฐกิจที่พึ่งตัวเองได้ ทั้งการพึ่งตนเองทางด้านจิตใจ สังคม ทรัพยากร เทคโนโลยี และเศรษฐกิจ โดยมีฐานการคิดในการพัฒนาเป็นลำดับ ดังนี้ หนึ่ง การพัฒนาตามขั้นตอนทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ซึ่งมี สาม ขั้นตอนได้แก่ ขั้นที่หนึ่ง การผลิตเพื่อบริโภคในครอบครัว ขั้นที่สอง รวมกลุ่มเพื่อการผลิต การตลาดสวัสดิการ และขั้นที่สาม ร่วมมือกับองค์กรภายในการทำธุรกิจและพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยทุกฝ่ายได้รับประโยชน์ สอง สร้างพลังทางสังคม โดยประสานความร่วมมือทั้งภาครัฐและเอกชน สื่อมวลชน เพื่อขับเคลื่อนขบวนการพัฒนาธุรกิจชุมชน สาม ยึดพื้นที่เป็นหลัก การใช้องค์กรชุมชนเป็นศูนย์กลาง สี่ ใช้กิจกรรมชุมชนเป็นเครื่องมือสร้างการเรียนรู้และการจัดการ ห้า เสริมสร้างการรวมกลุ่มและการสร้างเครือข่ายความร่วมมือ หก วิจัยและพัฒนาธุรกิจชุมชนครบวงจร ผลิต แปรรูป ขาย และบริโภค เจ็ด พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนที่มีศักยภาพสูง แต่ละเครือข่ายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ชุมชน ปัจจุบันได้มีการนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการพัฒนาชุมชนท้องถิ่นทั่วประเทศ โดยเฉพาะในโครงการตามนโยบายเร่งด่วนของรัฐบาลชุดปัจจุบัน เพื่อแก้ปัญหาความยากจนของประชาชนในชนบทและชุมชนเมือง ได้แก่ โครงการกองทุนหมู่บ้าน โครงการหนึ่งตำบล หนึ่งผลิตภัณฑ์ เป็นต้น สองจุดสอง การพัฒนาตามแนวทางการพัฒนาแบบยั่งยืน การพัฒนาแบบยั่งยืนเป็นแนวคิดที่ผสมผสานระหว่างการพัฒนาเศรษฐกิจและการอนุรักษ์ทรัพยากร การพัฒนาแบบยั่งยืนจะมีความสัมพันธ์กันทั้งระบบการเมือง เศรษฐกิจ และสังคม ปัจจุบันได้มีการนำแนวคิดการพัฒนาแบบยั่งยืนไปประยุกต์ใช้ในการพัฒนาด้านต่างๆ เช่น การเกษตรแบบยั่งยืน การจัดการพลังงานอย่างยั่งยืน การท่องท่องเที่ยวแบบยั่งยืน เป็นต้น สองจุดสาม เสริมสร้างความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจระหว่างกลุ่มประเทศในเอเชีย ในระดับที่กว้างขึ้น เช่น แนวความคิดการจัดตั้งเวทีหารือสำหรับประเทศในทวีปเอเชียที่เรียกว่า เอเชีย เอซีดี ซึ่งมีขอบข่ายควบคุมทวีปเอเชียทั้งทวีป อันได้แก่สมาชิกกลุ่มอาเซียน จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ปากีสถาน กาตาร์ บาห์เรน ความร่วมมือดังกล่าวจะเป็นการเสริมสร้างสมรรถนะและจุดแข็งแก้ไขจุดอ่อนของแต่ละประเทศเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจสังคม และเสถียรภาพ ความมั่นคงเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดร่วมกันในเอเชียมากขึ้น สองจุดสี่ การปฏิรูปภาคธุรกิจเอกชนให้เกิดความเข้มแข็งและสุจริต โดยการสร้างธรรมาภิบาลด้านเอกชนให้เกิดขึ้น ธรรมาภิบาลคือ การบริหารจัดการที่ดีเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้เกิดกับนักลงทุนชาวต่างชาติ หลักธรรมาภิบาลที่สำคัญคือ การบริหารมีความรับผิดชอบ มีความโปร่งใส เสมอภาค และการมีส่วนร่วม ได้แก่ การรับรู้ ร่วมคิด ร่วมตัดสินใจ และร่วมตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐ ทุกระดับ สาม การปรับตัวของไทยทางด้านการเมืองจากกระแสการเปลี่ยนแปลงของสังคมโลกในยุคโลกาภิวัตน์ ซึ่งเป็นการปกครองแบบประชาธิปไตยที่เปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองตนเอง การส่งเสริมการค้าเสรี การเคารพสิทธิมนุษยชน การพิทักษ์สิ่งแวดล้อม สิ่งเหล่านี้จะเป็นแรงบีบคั้นให้ประเทศไทยต้องปรับตัวให้สอดคล้องกับกระแสโลกาภิวัตน์ การปรับตัวทางด้านการเมืองที่สำคัญคือ การประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับ พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบ รัฐธรรมนูญฉบับประชาชน และการปฏิรูประบบราชการ ซึ่งพอสรุปได้ดังนี้ สามจุดหนึ่ง การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ ปี พอศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ถือเป็นการปรับตัวทางด้านการเมืองครั้งใหญ่ สาระสำคัญของรัฐธรรมนูญฉบับนี้มีข้อกำหนดให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครองและตรวจสอบการใช้อำนาจ การปรับปรุงโครงสร้างทางด้านการเมืองให้มีเสถียรภาพ ประสิทธิภาพ และคุณภาพ โดยกำหนดให้มาตรฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางด้านการเมืองและเจ้าหน้าที่ของรัฐ เพื่อปกป้องการประพฤติมิชอบ โดยการกำหนดให้มีองค์กรอิสระทำหน้าที่ควบคุมกำกับ กำกับและตรวจสอบการทำงานของนักการเมืองและข้าราชการประจำ ได้แก่คณะกรรมการเลือกตั้ง กกต คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ปปช
สามจุดสอง การปฏิรูประบบราชการ วิกฤตเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นผลมาจากการสะสมปัญหาต่างๆ ที่มีมานานกว่า สามสิบ ปี ปัญหาที่สำคัญประการหนึ่งได้แก่ภาครัฐขาดความสามารถในการบริหารจัดการ และปรับตัวเองได้อย่างทันการณ์ จึงจำเป็นที่จะต้องปฏิรูประบบบริหารภาครัฐ โดยปรับปรุงระบบราชการให้มีขนาดเล็กลงและมีประสิทธิภาพ ปรับเปลี่ยนวิธีการบริหารให้มีลักษณะอย่างภาคเอกชน มุ่งเน้นประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการบริหาร โดยใช้มาตรการต่างๆ เป้าหมายสำคัญของการปฏิรูปการเมืองคือเพื่อให้ได้มาซึ่งผู้นำที่มีคุณภาพและประสิทธิภาพโดยการยอมรับของประชาชน
ยุคดิจิทัล หนึ่งจุดศูนย์ ถึง สี่จุดศูนย์ ดิจิทัล หนึ่งจุดศูนย์ เปิดโลกอินเทอร์เน็ต ยุคเริ่มต้นของอินเทอร์เน็ต เป็นช่วงเวลาที่กิจกรรมและการดำเนินชีวิตของผู้คนเปลี่ยนจากออฟไลน์เป็นออนไลน์มากขึ้น ดิจิทัล สองจุดศูนย์ ยุคโซเชียลมีเดีย ต่อจากยุคดิจิทัล หนึ่งจุดศูนย์ เป็นยุคที่ผู้ใช้งานสามารถสร้างเครือข่ายติดต่อสื่อสารกันในโลกออนไลน์ที่เรียกว่าเครือข่ายสังคม ดิจิทัล สามจุดศูนย์ ยุคแห่งข้อมูลและบิ๊กดาต้า เป็นยุคที่มีการใช้ข้อมูลที่มีจำนวนมหาศาลให้เกิดประโยชน์ การเติบโตของยุคโซเชียลมีเดีย ดิจิทัล สี่จุดศูนย์ เทคโนโลยีที่ชาญฉลาด ยุคที่มีความฉลาดของเทคโนโลยีทำให้อุปกรณ์ต่างๆ สื่อสารและทำงานร่วมกันได้อย่างอัตโนมัติ เทคโนโลยีในสามยุคที่ผ่านมาเป็นเหมือนแขนขาในเทคโนโลยีที่ช่วยอำนวยความสะดวกหยิบจับ คำนวณให้แก่มนุษย์ และเทคโนโลยีเหล่านั้นไม่มีสมองเป็นของตนเอง ในยุคที่สี่นี้เทคโนโลยีถูกนำมาพัฒนาต่อยอด